ผมเจ็บมาเยอะ สมจิตจงจอหอ K.O ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับผมสมจิตจงจอหอนะครับเป็นอดีตนักมวยนะครับเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ประเทศจีนนะครับหรือว่ากรุงปักกิ่งปี 2008 นะครับและตอนนี้ก็หลักๆก็คือรับราชการนะครับเป็นพันโทด็อกเตอร์สมจิตจงจอหอครับอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับและตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครด้วยนะฮะเป็นพิธีกรด้วยเป็น commentator ไปหลายๆรายการทางช่องทีวีนะครับและสำคัญตอนนี้ที่หนักที่สุดก็คือการถ่ายละครนี่แหละครับเพราะว่าปี 65 ต่อเนื่องปี 66 รับละครไว้ 5 เรื่องนะครับตอนนี้ก็จบไปเรื่องหนึ่งเหลืออยู่ 4 เรื่อง 4 เรื่องนี้ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็ไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่า สาเหตุคือ 1 ดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าก็บอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยม 7-8 โรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าความรู้อยู่ในโทรศัพท์เรานี่นะครับไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ K.O นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็เลยมั่นใจก็ลองทานดูครับทานวันละ1เม็ดครับตอนเช้าใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้นแต่ผมสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมากมันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ K.O นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับผมผ่านมาเยอะผมเจ็บมาเยอะ
คุณมีอาการแบบนี้อยู่หรือเปล่า
ประสบอุบัติเหตุเขาเป็นไขปลาร้าแตะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ได้ประมาณเดือนกว่า
ค่ะ
จนกระทั่งเขาไป search หาเจอตัวเนี้ยวันละเม็ดวันละเม็ดนะเขาโทรหาพี่ว่ามีข่าวดีจะบอกยาเนี่ยมันได้ผลจริงๆเขาก็ว่าอย่างนี้ก็ดีจริงๆ
ดีจริงๆ
มันไม่มีวินเวียนขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนี้คือทานไปกี่กล่องคะที่บอกว่าหายเลย
2 กล่องค่ะ
สอง
อย่าปล่อยให้สายเกินแก้ครับ ขอให้ผลิตภัณฑ์ K.O ช่วยฟื้นฟูอาการของคุณเถอะครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
วันเฉลิมครับ
คุณพี่วันเฉลิมนะคะอยู่ที่เคหะรามคำแหงนะคะจ้ะก่อนที่คุณพี่จะมาทาน
ครับ ใช่ครับ
K.O ค่ะคุณพี่มี ปัญหายังไงบ้างคะ
เวียนหัวครับปวดหัว
เวียนหัวปวดหัว
ครับ
จ้ะ
เดินไม่ค่อยได้
อ๋ออันนี้คือเกิดจากอุบัติเหตุเหรอคะ
ครับเส้นเลือดสมองตีบครับ
อ๋อเส้นเลือดในสมองตีบ
ใช่ครับ
จ้ะ แล้วก็คือมีอาการเวียนหัวปวดหัว
ครับ
แล้วทำงานได้ปกติไหมคะ
ไม่ได้เลยครับ
ทำงานไม่ได้เลยจ้ะเจอผลิตภัณฑ์
ครับ
K.O ได้ยังไงคะ
ดูในอินเทอร์เน็ตครับ
ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะเห็นคนอื่นเขาทานแล้วหายใช่ไหมแล้วหลังจากที่คุณพี่ทานไปอะค่ะ
ครับ หายครับ หายจริงๆครับ
หายจริงๆหายปวดหัว
หายปวดหัวเลย ใช่ครับ
อาการปวดหัวเวียนหัว
หาย เลยหายเลยครับ
หายไปเลยเหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
หลังจากที่ทานไปกี่เม็ดอะคะ
3 เม็ดครับผม
3 เม็ดเองเหรอ
3 เม็ดครับผม
3 เม็ดเอง คุณพี่ทานวันละกี่เม็ดคะทานวันละ1 เม็ด
ครับก่อนนอน
โอ้ ทานวันละ1 เม็ดก่อนนอนแค่วันละ1
ครับผม
เม็ดก่อนนอนเองนะคะ
ครับ
3 วัน
ใช่ครับ
หายเลยอาการปวดหัวเวียนหัวหายเลย
ครับใช่เลยหายเลยหายเลย
ค่ะ แล้วตอนนั้นที่ว่าเดินไม่ค่อยได้แล้วก็ 3 วันกลับมาเดินได้เลย
ตอนนี้ดีขึ้นดีเดินได้ดีขึ้นเดินได้แล้ว
เดินได้แล้วนะคะอ๋อ
ครับผม ดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้น
ครับ
จ้ะ ก็คุณพี่มั่นใจใช่ไหมคะว่าที่คุณพี่หายเนี่ยจากผลิตภัณฑ์ K.O
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
พอได้มาทาน K.O เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยไหมคะ
หายเลยครับ แรกใช่ครับ
อ๋อตัวแรกเลยที่คุณพี่อยากลองทานดูเนาะอาการเวียนหัวบ้านหมุน
ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับ
ปวดหัวเนี่ยก็หายไปนะคะ10
หายเลยครับ
คะแนนเนี่ยคุณพี่ให้กี่คะแนนคะ
ให้100 คะแนนครับ ให้100คะแนนครับ
มี 10 คุณพี่ให้100เลย
ผมเกินไปเลย ครับผม
<laughs> ค่ะก็ใครนะคะที่มีอาการปวดหัว
ลองทานดูครับ
บ้านหมุนเวียนหัวนะคะแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบเหมือนของคุณพี่นะคะ แนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ K.O นะคะจะช่วยคุณได้เปิดใจทดลองทานดูไม่ผิดหวังแน่นอนคุณพี่วันเฉลิมนะคะการันตีการเห็นผลเลยนะคะ
ใช่ดีดีจริงๆครับ
ดีจริงๆใช่ไหมคะ
ครับดีจริงๆครับ
ค่ะ อันนี้เป็นพี่หญิงพี่หญิงเป็น แฟนของพี่วันเฉลิมนะคะก็คอยดูแลตลอดเนาะเมื่อก่อนนะคะคุณพี่วันเฉลิมเขา
ประสบอุบัติเหตุเขาเป็น ไหปลาร้าแตะเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ได้ประมาณเดือนกว่า
ค่ะ
ก็ไม่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็จะจนกระทั่งเขาไป
อ๋อ
search หาเจอตัวเนี้ย
ค่ะ
เขาก็กินไปคืนแรกก็2 เม็ดหลังต่อไปก็วันละเม็ดวันละเม็ดนะ
ค่ะ
เขาโทรหาพี่ว่ามีข่าวดีจะบอก ยาเนี่ยมันได้ผลจริงๆเขาก็ว่าอย่างนี้เขาหายปวดหัวปกติถ้าเจอแดดเจออะไรเขาก็
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่ได้นะเขาจะร้อนมากเขาจะปวดหัวเดี๋ยวนี้เขาบ้านก็ไม่หมุนเขาก็ไม่อะไรตื่นเช้ามาเขาสดชื่น
จ้ะ ค่ะ
เขาก็ไม่หงุดหงิดไม่อะไรเพราะปกติก็ไม่ได้กินยาตัวไหนอยู่แล้วใช่ไหมนอกจากตัวนี้นอกจากยาโรงพยาบาลอันนั้นคือหมอให้ตามปกติ
อ๋อค่ะ จ้ะ จ้ะ
ที่เขาเป็นก็ดีจริงๆ
ตอนที่คุณพี่ยังไม่ได้ทาน K.O นะคะคุณพี่หญิงก็เป็นคนคอยดูแลเนาะตอนนั้นก็คือต้องลำบากมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องคนดูแลเนาะก็จะเหนื่อยหน่อย <laughs> ค่ะแต่ตอนนี้คือสบายแล้ว
ครับ
ตอนนี้เดินได้ไกลแล้วอะไรแล้ว
เดินได้ไกลแล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่วันเฉลิมลุกให้ดูเลยนะคะว่าตอนนี้เดินได้ปกติแล้วนะคะแข็งแรงแล้วค่ะ เดินได้จริงๆหลังจากที่ทาน K.O ไปนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ K.O ตัวจริงเสียงจริงและเห็นผลจริงชัดเจนนะคะไม่ได้ว่าจ้างใดๆนะคะใครที่มีอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนเส้นเลือดในสมองตีบ ความดันโลหิตสูงนะคะหรือเป็นไมเกรนนะคะ ก็ติดต่อสั่งซื้อ K.O ไปดูแลคุณได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพัดและคุณพี่วันเฉลิมและพี่หญิงนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ลองทานดูนะครับ ดีจริงๆ
รถส่งนักเรียนขับรถตู้ส่งนักเรียนมันจะมีวินเวียนเหมือนกับคนเมา จะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุนรถก็จะหมุนอะไรเงี้ยเหมือนก็มันก็จะวูบคล้ายๆขับรถไปเหมือนก็จะวูบลง
แล้วหลังจากที่คุณพ่อทาน KO ไปอะค่ะ 5-10 วันเนี่ยคุณพ่อมีผลลัพธ์ยังไงบ้าง
ก็มันก็ดูสังเกตดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเรานอนลงไปเอ๊ะมันไม่มีวินเวียนขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วินเวียนละ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นหรอกครับเดี๋ยวนี้ปกติ
อ๋อทานไปเพียงแค่ไม่ถึงกล่องเลยนะคะคุณพ่อใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
ใช่ใช่ครับ
KO นะคะตัวนี้ไปทานได้เลยเพราะว่าหลายๆคนนะคะที่มีอาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยเนี่ยเป็นสัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดตีบได้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ใช่ครับผมก็ใครดูอยู่ก็ลองดูนะครับไม่เชื่อก็ให้ลองดูด้วยตัวเอง
ก็สำหรับใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ช่วยได้เลยแล้วถ้าให้คุณพ่อให้คะแนน KO เนี่ยมี10คะแนนคุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
โอ้ก็ให้เต็มเลยครับ
ให้เต็ม10 ไปเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้พัชและก็คุณพ่อขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ให้เต็มเต็มเต็มเลยครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับเอโอดีจริงๆ
KO ดีจริงๆ ก่อนที่พี่อ้อยจะทาน KO ค่ะพี่อ้อยมีอาการยังไงบ้าง
มีอาการเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพอเวียนหัวบ้านหมุนแล้วอะ
คือทำอะไรไม่ได้เลย คือทำอะไรไม่ได้เลย นอนก็นอนจะไม่ได้ คือต้องพิงข้างหลังค่ะ นอนลงไปก็บ้านหมุนเดินก็ไม่ได้คือหัวนี่จะสะเทือน
คือนอนไปบ้านหมุนเลย ปกติพี่อ้อยทำอาชีพอะไรคะ
คือค้าขายอยู่บ้านปกติเนี่ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเป็นก็คือทำค้าขายไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องหยุดเลยนะคะทำให้เสียโอกาสในการค้าขายเนาะเสียรายได้ไปเลยวันนั้นหลังจากทาน
หยุด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
KO ไปกี่วันคะที่อาการเริ่มดีขึ้น
ทาน KO ไปกี่วันเหรอคะ ก็สักประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะ
เกือบอาทิตย์
ใช่
ถ้าเกือบอาทิตย์ทานวันละ2เม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทีนี้อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ทานวันละ2 เม็ด
ก็เลยสั่งมาทานเพิ่มค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนี้คือทานไปกี่กล่องคะที่บอกว่าหายเลย
2 กล่องค่ะ 2 กล่องค่ะ
2 กล่อง 2 กล่อง
2กล่องค่ะ
2 กล่องโอ้ทานไปแค่2กล่องเองนะคะ อาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็หายไปเลยเนาะพี่อ้อยมั่นใจไหมคะว่าที่หายอ่ะที่อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยของพี่อ้อยอ่ะหายเพราะผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
KO
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีคะแนนอยู่10คะแนนเนี่ยพี่อ้อยให้ KO กี่คะแนนดีคะ
10คะแนนเลยค่ะ
ให้เต็ม10ไปเลยนะคะ
ก็ใครที่มีอาการแบบอ้อยนะคะ มีอาการบ้านหมุนเวียนหัวนะคะ ผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ช่วยได้นะคะ
นี่เป็นเสียงผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ KO ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ แล้วก็เห็นผลเร็วด้วยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนพี่อ้อยเลยนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย และมีพฤติกรรมที่ทานอาหารเป็นของมันของทอดเป็นประจำนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ
ครับ
สำหรับท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ ให้สำหรับท่านที่โทรมา 089-980-5099 เบอร์โทร 089-980-5099 เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำท่านปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับโทรมาเท่านั้นนะครับ จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษก่อนปรับโปรโมชั่น ครับสำหรับวันนี้ผมต้น KO และผลิตภัณฑ์ KO ขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ